สวัสดีจอมยุทธทุกๆท่านนะครับ ก็วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเกมที่ เขาเรียกว่าเป็นกระแสล่าสุดที่จีนนะครับ ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่ายอดคนดูจะไปถึง 10 ล้านหรือยัง นั่นก็คือเกมที่ชื่อว่าตำนานกิมย้ง หรือว่า Hero of Jin Yong หรือว่ากิมย้งนะครับ ก็เป็นเกมรู้สึกว่าข้อมูลล่าสุดที่ทางผู้พัฒนาเขาบอกมาคือเป็นเกมเล่นคนเดียว แต่ว่าก็มีโหมด multiplayer นะครับที่แยกกันโดยชัดเจน ลงใน PS PlayStation แล้วก็ PC นะครับ แต่ไม่มีเวอร์ชัน mobile นะครับ ไม่ใช่ cross platform เหมือน Where Winds Meet นะครับ แล้วก็เป็น Open World แบบเบิ่มเบิ่มคือลือเลย เท่าที่ผมดูข้อมูลทั้งแผนที่ทั้งเรื่องราว ทั้งการรวมจักรวาล ตั้งแต่กระบี่เย้ย ตั้งแต่มังกรหยก 1 2 3 แต่ว่า 8 เทพเนี่ยยังไม่เห็นตัวละครในนั้นก็เลยอาจจะพูดไม่ได้ ไม่รู้ว่าจะ reference ไหมหรือรวมไหม แต่วันนี้แหละเราจะมาเมาส์มอยกันมาดูตัวอย่างกันอีกครั้ง แล้วก็แสดงความคิดเห็นในมุมมองของผมนะครับที่เห็นเกมแนวแนวนี้ หรือว่าอยู่ในเกมจีนมาพอสมควร แล้วก็เป็นวิดีโอตัวอย่างหรือวิดีโอ preview ล่าสุดที่เห็นแล้วตื่นเต้น ผมใช้คำว่าตื่นเต้นที่สุดแล้วเท่าที่ผมเห็นมา ลองจากเกมอื่นๆในปีก่อนๆนะอย่างเช่น Where Winds Meet หรือว่ามังกรหยกของ NetEase นะไอ้นั้นก็ตื่นเต้น skill สวยมาก Where Winds Meet ก็ระบบดีมาก แล้วก็ล่าสุดก็คือเกมนี้ แต่ว่าบอกก่อนนะครับอันนี้คือเขาเรียกว่า shot feel กันเลย หรือว่าทำลายความฝันกันเลย ว่าไม่ได้เล่นในปีนี้แน่นอน 2026 นี้ไม่ได้เล่น เพราะว่าทีมงานเขาประกาศมาแล้วว่ามีroadmap จะปล่อยตัวเกมคือ 2029 โอ้โห ก็คือ 6 7 8 9 อีก 3 ปีครับ 2-3 ปี ก็ถือว่าเป็นแบบเขาเรียกว่าจุดประกายเขาเรียกว่าแบบกระตุ้นต่อมความอยากหรือว่าแบบสร้างแรงบันดาลใจ ให้แบบมีความหวังต่อไป ให้แบบยังใช้ชีวิตได้แบบเห็นแสงปลายอุโมงค์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เป็นการสร้างแรงบันดาลใจซะมากกว่า แต่ก็เข้าใจได้นะครับ อ่ะ อันนี้ขอพูดก่อนที่จะเข้าไปดูวิดีโอนะครับ จากข้อมูลที่ผมไปสืบๆมานะครับ แล้วก็ทุนสร้างหลักพันล้านพันล้านหยวน ก็ประมาณ 4-5 พันล้านบาท ก็ถือว่าเยอะพอสมควร แล้วก็คนที่สร้างหรือว่ากำกับดูแลเกมนี้ก็เป็นคนที่สร้างเกมมังกรหยกในยุคเก่าๆนะ ตั้งแต่ยุค 2D ยุคเกมในเว็บ เกมจากแฟลชของจีนทำกันมาหลายๆ ภาค หรือดีไม่ดีก็อาจจะมีส่วนร่วมในเกมฝั่ง PC ออนไลน์ที่เป็นมังกรหยก original ที่ถ้าย้อนไป 10-20 ปีก่อนเพื่อนๆอาจจะได้เล่นนะครับมังกรหยกออนไลน์ สมัยแบบมีคอมเกมเมอร์ผลัดกันตีคนละ turn อะไรประมาณนะครับแต่ว่าความเป็นอิสระ sandbox แล้วก็เนื้อเรื่องอ่ะแบบเต็มที่แน่นอนนะครับอ่ะเราอธิบายข้อมูลกันคร่าวๆแล้วเรามาดูตัวอย่าง แล้วผมจะแสดงความคิดเห็นไปพร้อมกับตัวอย่างล่าสุดของเกมมังกรหยกนี้กันครับอ่ะเราไปดูกันครับ แต่บอกเลยว่าเพลงดีมาก ผมฟังแล้วรู้สึกฮึกเหิม อยากกระโดดออกมาเอากระบี่ไปลำหน้าซูโจกันเลยทีเดียวแบบเก่งเลย ฟังเพลงแล้วแบบมันฮึดมันแบบนี่แหละ มันเพลงก็มันเพลงก็ดีนะครับ ใช้ Unreal 5 นะครับตัวเกมใช้ Unreal 5 เนี่ย CG ทำออกมาได้แบบลื่นไหลแต่ก็มีคนคอมเมนต์นิดนึงนะว่าใบหน้าตัวละครไม่ค่อยโอเค แต่ในมุมมองของผมนะ ใบหน้าแม่งได้แหละแบบนี้เลยก็คือสมจริงก็คือแบบนี้เนี่ย มีคนติว่าใบหน้าอึ้งยงอะไรนี้ไม่โอเคเท่าไหร่นะ แต่ผมคิดว่าโอเค ในมุมมองผมนะก็รับได้นะครับ นี่ เพลงโคตรมัน แต่ว่าบางตัวผมไม่รู้นะว่าเขาคือใครนะครับ คนเนี้ยพอจะรู้น่าจะเป็นหนึ่งในสี่ทิศผู้เก่งกล้านะครับ อึงใต้ซืออะไรสักอย่างแล้วก็อันนี้คือยาจกอุดร อ้างชี้กง ส่วนคนเนี้ยผมไม่รู้ว่าเขาคือใครคนนี้ด้วย คือ ไม่รู้จริงๆว่าเขาคือใครแต่คนเนี้ยผมคิดว่าน่าจะมาจากกระบี่เย้ยก็คือเล่งฮูชงแล้วก็อาจารย์ของเขาอันนี้เด่นเลยคือดูปุ๊บรู้เลยนะครับ คนนี้น่าจะเป็นแม่ชีในมังกรหยกผมจำชื่อไม่ค่อยได้คนนี้ผมไม่รู้แต่น่าจะเกี่ยวกับเท่าประหลาดหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจครับคนนี้ไม่รู้คนนี้ก็ไม่ชัวร์คนที่ชัวร์ก็คือต้องเป็นแฟนมังกรหยกหรือว่าแฟนของนิยายท่านกิมย้งจริงๆครับคนนี้ไม่ชัวร์จริงเพราะว่าผมไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญในนิยายนะครับ จะโฟกัสแค่เกมคนนี้ผมก็ไม่รู้ คนนี้นิ่งแล้วใหญ่เลยคือแบบ เหมือนมาจากอีกจักรวาลประมาณนั้น คนนี้ก็เหมือนกันไม่รู้ครับรู้แค่บางตัวจริงๆแล้วก็คนแรกก่อนหน้านี้ก็คือเอี้ยก้วยกับเซียวเหลียนนึ่งอันนั้นรู้นะครับส่วนอันนี้คือ น่าจะ1 รุม 7 7ดาวกระบี่7ดาวเจอกับอึ้งเอี้ยใต้ซือหรือเปล่าคนที่เป่าขลุ่ยครับ พ่อของอึ้งยงประมาณนี้อันนี้น่าจะอึ้งยงเจอกับ แม่ชีมิกจ้อหรือเปล่านี่ ส่วนนี้ไม่รู้ครับ อันนี้ไม่รู้ว่าใครกับใคร แต่ว่าน่าจะเป็นสายฝ่ามือนะครับงัดกันอีกคนนึงมาจากแดนหิมะปอบปอบปอบโอ้โห แอนิเมชันแม่งโคตรแบบไปทำแอนิเมชันดีกว่าแบบนี้ ส่วนนี้ไม่รู้จริงๆ2คนนี้แต่ออกไปทางสายฮานะครับ2คนนี้เน้นแบบประลองยุทธแนวฮาฮาครับ เพลงแม่งโคตรมันบอกเลย เพลงนี้แบบล็อกเลยครับ นี่ สายกระบี่นี่แบบ ท่ากระบี่โคตรดี คือผมเห็นเกมจีนมาเยอะนะ skill อ่ะ มีไม่กี่เกมที่ผมจะชมว่า skill แม่งสุดจริงมีไม่กี่เกมครับคือเกมมันมีเยอะจริงแต่มันมีบางเกมเท่านั้นที่ skill มันโคตรโคตรแบบ touch ใจ แล้วก็เกมนี้เป็นหนึ่งในนั้นครับเกมนี้ถือว่าแบบ skill ตอนเขา preview ตอนเล่นคือแบบโคตรโหด แอนิเมชันตอนเนี้ยก็ยังมันเลยดูแล้วยังแบบโอ้โหดูแล้วอยากดูแบบเต็มๆอ่ะดูแบบยาวๆอย่างเงี้ย ตีกันไปก็เจอตัวตึงนี่ก็คือลอยมาแต่ไกลเลยครับ แล้วก็ชาวจีนเขาบอกว่าถ่ายทอดออกมาตามนิยายได้เป๊ะๆเลยควรจะเป็นแบบนี้นะครับไม่ใช่สวยแบบสวยเป็นนางเอกนะครับอันนี้ต้องเป็นแบบแนวจริตอย่างนี้เลยแนวแบบโรคจิตนิดๆหน่อยๆนะครับสไตล์นี้เลยครับ นี่ก็คือตรงฟางของเรานะครับโอ้โห ทำออกมาได้โคตรดีผมใช้คำว่าโคตรดี เป็น CG เป็นแอนิเมชันที่แบบ ได้9ได้8อ่ะก็คือไม่ขี้เหร่แน่นอนส่วน gameplay เดี๋ยวมันจะมีจุดเล็กๆน้อยๆที่ดูแปลกๆแต่ส่วนใหญ่อะดีครับ
好枪！那你是想试丐帮的打狗棒法，
อันนี้เขาพูดว่าเหมือนจะมาลองวิชาแบบ
还是我桃花岛的绝学？
เขาเรียกขุยอะไรของเขาสักอย่างครับนี่ การกระทบของกระบี่ของดาบฟัน speed ของการต่อสู้ระหว่างจอมยุทธนี้มันแบบ ผมจะบอกให้นะอันนี้แบบ
小辈教授多有
พูดตรงๆนะ skill แม่งโหดกว่า Where Winds Meet คือแบบ มันคนละรุ่นไปแล้วอันนี้ skill ที่ควรจะเป็นของกำลังภายในดั้งเดิมครับแบบแนวนิยายจ๋านะควรจะเป็นแบบนี้เลย ส่วน Where Winds Meet นี่มันเป็นแนวแบบเขาเรียกว่า
此
กำลังภายในผสมกับแนวแบบ
先试试这满天花雨千金剑。
สงครามแนวแบบสามก๊กประมาณนั้นมากกว่านะครับ ไอเนี้ยจังหวะที่เดินเมื่อกี้จังหวะที่เคลื่อนไหวตัวละครอ่ะมันแปลกๆนิดนึงนะครับ นี่คือร่างเงาสีดำมาสู้นะครับจังหวะสะท้อนจังหวะใช้กระบี่เวทฟันโอ้โห คือ จังหวะเอาดาบมาเสียดสีกันแล้วแบบงัดกันอ่ะท่าแอนิเมชันตอน parry หรือว่าตอนบล็อกได้นะครับนี่ตอนฟันตอนแบบ
相信一定是一个奇门遁甲。
เข้าปุ๊บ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 จังหวะการบล็อกปับปับปับถึงแม้มันจะดูแปลกๆนะมันเร็วแปลกๆนะครับแต่ว่ามันคือมันเร็วแปลกมากแต่มันแบบมันจริงอ่ะปุ๊บปุ๊บ
我是听两位讲，
มีการยิงอาวุธลับแล้วก็จังหวะที่จะ
那桃花
พุ่งมามันจะมีระเบิดพลังอ่ะระเบิดพลังบุ้มแล้วก็พุ่งหนีแล้วก็จังหวะใส่ skill ว่าปุ๊บ
不错，有几分剑哥哥的风采。
แล้วก็เข้าแอนิเมชัน แต่ว่าทั้งหมดเนี่ย มันเหมือนเป็นสคริปต์นะผมบอกก่อนเหมือนเป็นสคริปต์นะครับนี่ เขาบอกว่าทั้งหมดก็เป็นเบื้องหลังการพัฒนาของตัวเกมนะครับแล้วก็เป็นการขอบคุณในวันตรุษจีนอะไรก็ว่าไปแต่ว่าเท่าที่เรามาลองดูนะเดี๋ยวเราลองมาดูตอน combat กันชัดๆนะครับ
行，
อีกสักรอบหนึ่งนะดูทีละช็อตเลยนะครับ
那你是想试丐帮的打狗棒法，还是桃花岛的绝学？
คือ สู้มันมากผมบอกงี้สู้แม่งโคตรมัน ดู แม่งเล่าล่างเงาแบบมันควรจะเป็นอย่างเงี้ยคือดั้งเดิมที่โหดมันควรจะเป็นอย่างนี้แล้ว speed เกมแบบ นึกถึงคำพูดของเทพเมคาคีครับ วรยุทธ์ใต้หล้าวัดกันที่ความไวไอเนี้ยชัดเจนว่าแม่งอยู่ที่ความไวจริงๆครับนี่
这模样
คือการบล็อกการสวนการโยนอาวุธลับปบปบปบแล้วท่าแม่ง
那不
โคตรโหด ท่าของคนเนี้ยแต่ผมไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรนะเนี่ยชาร์จมาแล้วปบ สังเกตว่าจังหวะที่ตัวละครมันจะแบบใช้ท่าใหญ่อะมันจะระเบิดเขาเรียกว่าพลังภายในแบบบุ้มแล้วก็พุ่งมาหรือว่าบุ้มแล้วก็ทำอะไรสักอย่างนะครับแบบพื้นรอบๆจะเป็นลมอ่ะเห็นไหมจะเป็นร่างเงามาตีพระเอกทุกรอบด้านทุกสารทิศนี่ดู คือเท่มากถึงแม้เขาจะไม่ใช่ตัวเด่นนะครับไม่อาจจะไม่ใช่หนุ่มยอดยุทธอะไรกันแหละแต่เขาจะเป็นปรมาจารย์นะครับนี่ส่วนอึ้งยงนี่เหมือนจะโยนอาวุธลับนะครับนี่พอเข้าไปเป็นเหมือนบอสนะครับพอเล่นดนตรีแล้วจะมีร่างเงามาให้เราคอยบล็อกนะปุ๊บปุ๊บ
先试试这天花雨千金剑。
แล้วไม่ใช่มาตีทีเดียวฮิตเดียวนะร่างเงาพุ่งมาแล้วมาลำกระบี่สัก 2-3 กระบวนท่าแล้วก็หายไปครับนี่สังเกตครับ แล้วตัวละครเอกล่ะเหมือนจะใช้เวทวิชายุทธได้ออกไปทางแนวชวนจริงบูตึงนะครับแต่เป็น skill นะเพื่อนๆสังเกตนะเขาจะกด skill นี้นะครับแล้วก็มันถึงจะออกเวทนี้นะดูใหม่นะครับเนี่ยเขาจะกด skill นี้นะเนี่ยพอเขากดปุ๊บมันจะไล่เวทได้นะเนี่ย พอเขากด เดี๋ยวดูนะเนี่ยเห็นไหมเขากดปุ๊บแล้วก็ยิงเข้าไปครับแล้วก็ต่อ skill ไปเห็นไหมเป็น skill ชุดเดิมเลย เป็นกระบี่เวทเลยยิงไปแบบปุ่มแล้วก็เข้า cutscene นะเป็นการแบบ เขาเรียกว่าประมือหรือว่าสานกระบี่กันนะครับ ถามว่าทำไมมันมีสะเก็ดไฟกระบี่แค่แตะกันแล้วมันทำไมเหมือนสะเก็ดไฟมันเสียดสีกันก็คือมันดันพลังกันอะเหมือนเอาเหล็กมาแบบงัดกันอยู่อะงัดแบบเสียดสีกันแบบรัวๆมันก็เลยออกเหมือนเป็นสะเก็ดไฟนะเนี่ยแล้วก็จังหวะระเบิดพลังแล้วพุ่งมาของอึ้งยงนะครับเนี่ยลองดูนะ มันจะมีจังหวะแบบก่อนที่เขาจะพุ่งมาหาตัวเรานะครับหรือว่าทุกคนจะ speed หรือว่าจะเป็น The Flash กันอะมันจะมีระเบิดพลังแล้วก็พุ่งเข้ามานะครับ เนี่ยเห็นไหมจังหวะนี้คือลมรอบๆแล้วก็พุ่งเข้ามาแล้วนี่เห็นไหมแล้วจังหวะพุ่งอ่ะแม่งพุ่งได้ดีมากพุ่งแบบรู้เลยว่านี้แรงคือไม่บล็อกไม่หลบถ้าโดนนี่หน้าสั่นใช้คำว่าแบบหน้าสั่นหงายหลังแน่นอนนี่ แล้วก็ตีธรรมดาอ่ะ
一定是奇门遁甲。
จังหวะบล็อกกับคุยหรือว่ากระบองนะปอบแต่จังหวะเนี้ยดูแปลกๆนิดนึงเพราะว่าตอนฟันมาเหมือนตัวละครมาแบบเลื่อนไปมานะเนี่ยเห็นไหมมันจะเลื่อนไปมาแบบขาดน้ำหนักไปนิดนึงครับแต่จังหวะพุ่งนี่มันมากพุ่งแล้วแบบรู้สึกว่าแรงรู้สึกว่ามันแรงจริงๆท่านี้นี่ขนาดเขาใช้ขุยหรือว่ากระบองนะครับยังแบบปะมือกับกระบี่ได้โหดขนาดนี้บบโยนอาวุธลับเนี่ยจังหวะนี้แล้วพุ่งนะเห็นไหม คือจังหวะพุ่งมันดูแรงมากดูดีมากนี่แหละมันควรจะออกแบบ skill แบบนี้ผมจะบอกให้คือเกมกำลังภายในดั้งเดิมจริงๆมันควรจะแบบนี้แล้วพอได้จังหวะสวนคืนก็เป็นท่าใหญ่ของอีกฝ่ายนึงแล้วดูพุ่งเข้าไปปอบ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 
不错，
ฟันโคตรมันเลยพอฟันเสร็จก็เข้าแอนิเมชัน cutscene เป็นการปะมือนะครับเป็นการสู้บอสในบางจังหวะนะนี่ปบปบปบ
有几分进风采。
เน้น action เน้นแอนิเมชันผสมกับการต่อสู้แต่บอกไว้ก่อนอันนี้คือตัวอย่างเกมคร่าวๆนะครับที่ไม่ใช่ตัวอย่างเกมจริงแล้วก็ดีไม่ดีก็อาจจะเป็นสคริปต์ส่วนหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะแบบตัดสินอะไรได้หรือว่าแบบวิเคราะห์วิจารณ์มากมายอะไรได้ครับเพราะว่าเท่าที่ดูมันก็เหมือนเป็นสคริปต์เป็นจัดฉากซะมากกว่าไม่ใช่ gameplay เต็มๆนะเพราะว่าถ้า gameplay เต็มๆต้องแบบมีการเคลื่อนไหวให้เราเห็นชัดเจนเลยว่ามันเป็น gameplay สัก5หรือ10นาทีเนี่ยเราจะได้เห็นแบบ movement จริงๆหรือว่าเวลาไปเล่นจริงๆมันเป็นยังไงแต่เนี้ยเหมือนเป็นแอนิเมชันเหมือนเป็นแค่การโชว์ผลงานว่าคอนเซปต์จะประมาณนี้ทิศทางจะไปประมาณนี้นะแต่ว่าทำออกมาได้แบบเร้าใจผมใช้คำว่าเร้าใจแล้วก็ดูดีมากในบรรยากาศเกมกำลังภายในดั้งเดิมที่มันควรจะเป็นที่ผ่านมาหลายเกมที่มันควรจะเป็นอ่ะควรเป็นแบบนี้มังกรหยกหรือว่าไม่ว่าจะเกมอะไรนะไม่ว่าจะจักรวาลของใครนะครับถ้าจะทำกำลังภายในดั้งเดิมหรือต่อสู้ที่มันแบบจริงๆจังๆอ่ะเรียวๆอ่ะมันควรจะเป็นอย่างนี้แต่ว่าทุกๆเกมเขาจะมีเหตุผลของเขานะว่าจะทำแบบไหนอยากจะเป็นเทพเซียนอยากจะเป็นแนวภูตผีหรือว่าอย่างเวลมิเนี่ยจะผสมระหว่างกำลังภายในแล้วก็นักรบที่อิงประวัติศาสตร์นะครับเพราะว่าถ้าสังเกตอาวุธที่เราใช้จะผสมผสมกันอย่างเช่นใช้กระบี่กับหอกใช้ดาบกับทวนอะไรประมาณนี้มันจะมีอาวุธที่เหมือนเป็นอาวุธที่ใช้ในสนามรบจริงๆนะครับในฝั่งของเวลมิแล้วก็จุดเด่นของเขาจริงๆก็คือบล็อกและ parry ก็คือมีแรงบันดาลใจมาจากเกมตระกูลโซนะครับแล้วก็พยายามเอาเกมนั้นมาอยู่ในรูปแบบออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์แบบไฮบริดนะครับประมาณนั้น ก็ทั้งหมดทั้งมวลเพื่อนๆคิดว่ายังไงบ้างครับสำหรับเกมตำนานกิมย้งแต่ว่าเกมตำนานกิมย้งเนี่ยหลายๆท่านอาจจะสับสนนะเพราะว่ามันจะมีอีกหนึ่งเกมที่เคยปล่อยตัวอย่างมาให้เราดูกันแล้วว่างๆเดี๋ยวผมอาจจะมาเมาส์มอยอีกครั้งหนึ่งแบบย้อนกลับมาดูว่าผ่านมา 3-4 ปีแล้วมันเป็นยังไงนะที่ในตัวอย่างเหมือนจะเป็นเอี้ยก้วยปะทะกับเล่งหูชงถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเกมนั้นก็ skill ดีเหมือนกันแต่ว่าก็จะมีบางจุดที่เคลื่อนไหวแปลกๆนะเกมนี้ก็เหมือนกันตอนที่เขาให้ดูในตัวอย่าง gameplay ก็จะมีบางจังหวะที่ตัวละครเราเคลื่อนไหวแปลกๆก็เหมือนกันนะครับยังไม่ smooth ถ้าเกมที่เคลื่อนไหวดีๆโดยที่ไม่ได้บินหรือว่าเหาะนะผมคิดว่า Where We Meet เคลื่อนไหวแบบดีพอสมควรนะครับไม่ได้รู้สึกแบบลอยๆหรือว่าแบบลากๆอะไรประมาณนั้นแต่ว่าจากตัวอย่างเกมอื่นๆนะก็อย่างที่เห็นนะครับแต่ว่ามันก็คือตัวอย่างไงมันก็คือตัวอย่างมันยังไม่ใช่ gameplay บางที gameplay เขาอาจจะทำแอนิเมชันดีแล้วก็ได้นะครับก็ไอ้นั้นคืออีกหนึ่งเกมในฝั่งของ Tencent นะครับไม่ใช่เกมนี้นะเกมนี้ก็อีกหนึ่งเกมเป็นอีกบริษัทหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นบริษัทเหมือนจะเป็นน้องใหม่ด้วยแต่ว่าก็มีเงินลงทุนระดับหนึ่งแล้วก็มีความเป็นสากลเพราะว่าล่าสุดเขาก็เปิดเว็บไซต์ที่มีภาษาอังกฤษรองรับผู้เล่นชาวต่างชาติทันทีเลยนะครับแล้วก็ยุคหลังๆมาเนี่ยเกมจีนไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์กิมย้งหรือว่าเกมอื่นๆนะครับตอนที่เขาเปิดตัวมาเนี่ยเขาก็จะพยายามทำรองรับชาวต่างชาติทันทีเลยเหมือนกัน Where Winds Meet จริงๆก็เหมือนกันก็คือตอนเปิดตัวมีการทำภาษาอังกฤษรองรับชาวต่างชาติเหมือนกันนะครับแต่ว่าต้องขัดเกลาในประเทศตัวเองก่อนเกือบเป็นปีนะครับก่อนจะปล่อยมาให้ชาวโลกได้ยลโฉมหรือว่าเข้าไปเล่นนะเพราะว่าตอนที่เปิดจีนอะเมาส์มอย Where Winds Meet อีกแล้วตอนที่เปิดจีนก็คือยับเหมือนกันระบบเละเทะโดนด่ายังไม่ดีอ่ะใช้คำว่าถ้าปล่อยมาพร้อมกันทั่วโลกนะ มันจะกลายเป็นเขาเรียกตาบาปใช้คำว่าตาบาปของ NetEase เลยก็ว่าได้เพราะว่าจีนนี่ยังด่าเละเลย Where Winds Meet ตอนเปิดมานี่แบบเกมบนเว็บอ่ะเขาด่าว่าเกมกากๆเลยใช้คำว่าเกมแบบ คือเหนื่อยอ่ะแบบคือแบบถอนหายใจผมใช้แบบนี้เลยด่าทุกวันด่าแบบระบบ PVP ไม่ได้เรื่องมี skill แบบสแปมโง่โง่ loop ควายๆหรือไม่ก็ระบบบล็อกสวน damage ทะลุบล็อกไม่ได้ timing ของการบล็อกการสวน parry เละเทะหมดจะเป็นให้ได้ Sekiro จะเป็นให้ได้เกม Souls เนี่ยทำได้ไม่ถึงครึ่งของเขาประมาณนั้นคือด่าเละมากด่ายับเลยแต่ว่าตอนนี้หลังๆดีขึ้นครับก็คือคำด่าหายไปก็เหลือแต่คำชมเนื้อเรื่องดีสนุกนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปก็อย่างที่ว่าครับมันมีการพัฒนาต่อเนื่องทีมงานเขาไม่ท้อทีมงานเขาไม่ทิ้งผู้เล่นก็เลยแบบให้อภัยได้เห็นถึงความพยายามเห็นถึงความทุ่มเทของเขาจริงๆว่าเขาอยากสร้างผลงานที่แบบดีจริงๆออกมานะครับก็เลยได้รับคำชมอะไรก็ว่าไปนะครับสำหรับประเด็น Where We Meet นะครับส่วนเกมเนี้ยกว่าเราจะได้เล่นก็ปี 2029 ก็ถือว่านานพอสมควรภายในปีนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าเราจะได้เจอเกมอะไรอีกหรือว่ามีข่าวดีว่าจะได้เล่นภายในปีนี้ไหมแต่ว่าที่แน่ๆครับ Phantom Blade Zero ได้เล่นภายในปีนี้แน่นอนแต่ว่าโปรเจกต์กิมย้งของ Tencent เนี่ยยังไม่มีข่าวแต่ดีไม่ดีอาจเซอร์ไพรส์นะอาจจะแบบประกาศเลยว่าอาจจะได้เล่นภายในปีนี้หรือว่าปีหน้าก็เป็นได้นะครับอันนี้ไม่แน่เหมือนกัน ก็เดี๋ยวต้องลองติดตามดู แต่ว่าวันนี้เรามาโฟกัสเกมนี้ก่อน มาเมาท์มอยเกมนี้มาพูดคุยเกมนี้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงสำหรับคนที่ชอบแนวนี้บรรยากาศนี้แบบนี้แหละ ผมอยากได้แบบนี้ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเผื่อทีมงานเขาแอบอ่านหรือเปล่าเขาอาจจะ translate จากไทยเป็นจีนแล้วก็อ๋อคนไทยมันเมาส์มอยเกมกูแบบนี้อะไรก็ว่าไปนะโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้เราเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ไปก่อนครับบ๊ายบาย
他西风，射雕英雄，双掌出，立刻降龙。华山巅，谁是英雄？碧血丹心，笑傲此生。谁是大英雄？忠肝义胆，挺身而出，遇弱必不放枪必争，心系家国为苍生。雪山地下客匆匆，一天柱水月争锋，花天龙，逐鹿日愁，鸳鸯树剑下绿英雄，我是大英雄，看过客匆匆，我自无忌，醉我松剑纵情一生，淡泊名利最从容。华山之巅见硬汉，五岳水中定江山，千秋霸业与谁战？不过人间一场梦。
讨教？那你是想试丐帮的打狗棒法，还是我桃花岛的绝学？
鲁莽小辈，竟敢扰我衡山清静！
和小辈交手多有顾忌，这不能用，那不可使。
身法尚可，可惜招式太过冒进。这回风落雁剑，你可接得住？
如此，先试试这满天花雨赤金针。
难得有后辈能逼我使出这云雾13式，不错，我盟主从哪儿找来你这么个小子？罢了，终究没能守住衡山这点清静。
算你幸运，此地并不适合布奇门遁甲。如何？我这身软猬甲，乃桃花岛至宝。不错啊，有几分靖哥哥的风采。